อู้นเล่นน้ำ วิ่งเล่นในป่านะคะ สัวโตก็เย็นสบายใจแช่น้ำเหมือนฮิปโปเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ฮิปโปนะคะ นี่คือน้องควาย แช่น้ำดำผุด ดำว่ายบางตัวก็ขึ้นเข้าไปในป่านู่นนะคะ ไปหากินใบไม้ ไม่มีหญ้านะคะน้ำท่วม หญ้าตายหมด เฟื่องกับแพงมันบ่เอื้อย
เรื่องแพง
ก้อนเท่าไหร่
70 65
65 70
ช่วงว่างหันน่ะ80
ช่วงมื้อนึงหัน80เนาะ
นี่เริ่มลดลงแล้ว
ตอนนี้เริ่มลดลงแหน่แต่ปกติมันบ่ค่อยหอดแม่นบ่
บ่3ก้อนร้อย
ตะกี้3ก้อนร้อยเนาะ
นี่ล่ะคือแห้ง
บ่เคยสืบเฟื่องก้อนละ 80จักเทื่อ
นี่ บ่ได้เด้บ่ได้ซื้อมันก็ กิน เพิ่นเริ่มเขาไม่ออกเพิ่นก็เริ่มลดแน่แล้วล่ะ
จ้า
40 50แน่แล้วบางเจ้า
จ้า